Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้ตลอดชีวิตคืออะไร การเรียนรู้ตลอดชีวิตคือ การเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง โดยเริ่มต้นจากความอยากรู้ในเรื่องนั้น และเราต้องการหาความรู้หรือหาคำตอบด้วยตนเอง เรื่องที่อยากรู้นั้นไม่จำเป็นต้องเรียนในห้องเรียน ไม่จำเป็นต้องเอาความรู้ไปใช้ในการสอบ แต่อาจจะเป็นการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง สร้างอาชีพ สร้างรายได้ เสริมทักษะบางอย่าง หรือเพื่อให้เราสนุกกับการได้ลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากโลกเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน การเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นรูปแบบหนึ่งของการศึกษาที่เริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยตนเอง โดยไม่ว่าจะอยู่ในวัยไหนก็สามารถเรียนรู้ได้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด การศึกษาเรียนรู้ไม่ได้จบแค่ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย ไม่ว่าคุณจะเป็นวัยผู้ใหญ่หรือวัยชรา ก็ยังสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของตนเอง การเรียนรู้ตลอดชีวิตนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณก้าวหน้าและพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต เพราะอะไรเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต เหตุผลที่เราควรมีการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆบนโลกเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะเห็นได้ว่าสิ่งรอบตัวมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะในโลกของเทคโนโลยีและการสื่อสาร การเรียนรู้ตลอดชีวิตทำให้เราปรับตัวและใช้ชีวิตอยู่ได้ในวันที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ห้องสมุดประชาชนกับการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอสองพี่น้อง เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรมที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชนอย่างยั่งยืน จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี และจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับการศึกษาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัย มีโอกาสเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม เป็นธรรม โดยไม่เลือกปฏิบัติ ให้ประชาชนได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอสองพี่น้อง ได้สร้างพื้นที่และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเชิงรุกอย่างเป็นกระบวนการ พัฒนาห้องสมุดประชาชนให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน มีความพร้อมในการบริการที่ทันสมัย พร้อมทั้งพัฒนารูปแบบส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการเรียนรู้ ผ่านกลไกอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการสร้างสภาพแวดล้อมของชุมชน ท้องถิ่น สังคม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสกร ในการขับเคลื่อนชุมชน เพื่อปลูกฝังและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชน